หนูยิงฉุบชนะค่ะ
เอาก็หนูไม่เลือกอ่ะ
เออ
เดี๋ยวน้องฟิวรู้สึกว่าเหมือนมันจะเห็นเลย
ไม่เห็น
เฮ้ยหนูว่าความเป็น
จริง
secret ก็น่าจะเป็นไปได้อยู่นะแม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราเนี่ยมาแกะกล่องสุ่มกันอีกแล้ว อันนี้นะคะได้มาจากร้านอาตง and Friends นะคะ ที่เซ็นทรัลพระรามสอง
อือหือ
น้องฟิวอะได้มาทั้งหมดสามจุ่มแต่ว่าอันนี้ซื้อมาแยกนะคะหนึ่งจุ่ม อันนี้ก็ตกประมาณแบบพันนิด
หนึ่งพันเลยเหรอลูก
ๆใช่ อะไรอย่างนี้นะคะทุกคนก็นั่นแหละได้มาทั้งหมดสี่จุ่มนะคะ อย่างแรกเป็น Baby Tree นะคะ เป็นเวอร์ชั่นกระจกอันนี้มาใหม่ที่น้องฟิวบ่นนักบ่นหนาว่าเฮ้ยมันออกมาอยากได้อยากได้ตอนนี้ก็เข้าไทยแล้ว
แม่ก็อยากได้
เอ้ย แล้วก็มีเป็น Sanrio Character นะคะ อันนี้เป็น Elf Bunny Baby จะเป็นกระต่ายนะคะ อันนี้น้องฟิวก็อยากได้เหมือนกัน แล้วก็ต่อมานะคะ จะเป็น Emma อ่านว่าอะไรอะรัวรัวซู <laughs> รูอารูอาเนี่ยจะเป็นภาษาจีนนะคะ ทุกคนนั่นแหละจะเป็นโคในสวนสัตว์อะไรอย่างนี้
มันเป็นแปรงสีฟันไม่เหรอลูก
ใช่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่จะแปลงนั้นจริงเลย
อะไรเนี่ย ต่อมานะคะ ทุกคนจะเป็น Sanrio Character อีกแล้วนะคะ จะจะเป็นเหมือนแบบ
อือหือ
มันจะเป็นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแบบเนี้ย เป็น feel เหมือนแบบว่าเครื่องรางอะไรอย่างงี้น้องฟิวมีแล้วนะคะ
อ๋อ
ทุกคนมีเป็น คุโรมิคือตอนนั้นที่น้องฟิวไปมันเหลือสองจุ่มไม่แน่ใจว่าอันนี้น่าจะเป็นจุ่มหนึ่งหนึ่งอันที่เหลือวันนั้นด้วย
อืม
อาจจะเป็นอันนี้นะคะ ก็ได้แหละเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเราแกะออกมาจะได้อะไรบ้าง ยิงฉุบมา
ใคร
ชนะเลือกก่อน
นะเลือกก่อน แล้วสมมติถ้าแม่แม่เลือกอันนี้แกะมาก็เป็นของแม่ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวหนูเป็นคนเลือก
เอาทำไมไม่ซื้อให้แม่อ่ะ
เออ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะ
ไม่ดิเป่ายิงฉุบ
ไม่ชนะไม่เอานะ
แล้ว เออ
แต่แม่นั่งแม่ไม่ได้เป็นคนเลือกไงแล้วแม่แล้วแม่ก็ไม่ได้บอกด้วยว่าแม่อยากได้อะถูกไหมแม่เพิ่งมาบอกตอนนี้ถูกไหมอะพูดถูกถูกไหม
เอาก็ไม่ แล้วหนูทำ หนูทำไมไม่ถามแม่
เอาแล้วแล้วหนูจะรู้ไหมว่าแม่อยาก
เอา
เอา
ได้ปกติแม่ว่าไม่เอามันแพงมันแพง
เป่ายิงฉุบใครได้ได้อันนั้นเอ
ก็แม่
ไม่เอา
ก็แม่เฝ้าของอยู่อ่ะ
อ เอออ่ะ
เอาก็ถ้าสมมติแม่อยากได้แม่ก็พูดไงว่าเอ้ยหยิบไม้เผื่อด้วยนะแม่ไม่ได้พูดไง
อ่ะมาเป่ายิงฉุบ
มา
ยิงชุบ โอ้ย
เอาเลือกสิ
ไม่เป็นไรยังไงก็ตกเป็นของหนูอยู่แล้วทุกคน
ไม่ได้
เอาอันนี้ดีกว่า
อ่าแม่
ยังไง
<laughs> ฉันแกะ
ยังไงก็เป็นของหนูอยู่ดีอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่เอออ่
ก็หนูเป็นคน
แม่
า
เลือกมาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแม่เฝ้าของแม่ไม่มีสิทธิ์
เดี๋ยว
ไม่มีสิทธิ์ได้ไงแม่เป่ายิงฉุบชนะ
ไม่ได้หนูยิงฉุบชนะค่ะ
เอาก็หนูไม่เลือกอ่ะ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าสมมติแม่บอกอยากได้อุ้ยซื้อกระจกเผื่อแม่แล้วนะเพราะว่าตอนแรกตอนเข้าไปตั้งแต่แรกแม่เข้าไปด้วย
นี่ไม่ลงตัวนะทุกคน
ตอนแรกที่เข้าไปแม่เข้าไปด้วยแล้วก็มีกระจกถ้าแม่อยากได้แม่จะพูดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วคุณแสงเดือน
เออแม่ไปซื้อมาใหม่กัน
<laughs> มาทุกคนแกะกันยิงฉุบใครแกะก่อน
อ่ะ
ชุบชุบนั่น
แม่แค่ก่อนเลย ให้เขาแต่เราได้แกะเว้ยเอ
หนูเก็บคัตเตอร์ไม่
เออ
อ
ให้หรอก
อันนี้แปรงสีฟันแม่อยากได้นี่
ไหน
สีเนี้ยนี่นี่สองสีนี้
ใช่ไหมหนูว่าหนูก็อยากได้สีชมพู
ใช่ เนี่ยสองสีเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะทุกคนจะได้อย่างที่แม่เดือนอยากได้หรือเปล่านะครับ
อยากได้สีชมพู
แล้วแม่เอาไปแปลงจริงเหรอ
เอ้า
แปรงให้เหมียว
มันแปรงได้พ่อ
อยากได้สีชมพูหนูเห็นมีอยู่อันหนึ่ง
อันนี้เท่าไหร่นะฟิลร้อยหนึ่งป่ะ
หนึ่งร้อยค่ะ
เฮ้ยมันก็คุ้มอยู่นะ
ใช่
เออแปรงสีฟันสุ่มอ่ะทุกคน
อืม
เห็นเลยไหมเห็นเลยไหม
ไม่ไม่เห็น
อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
โอ้
อันนี้วางอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์เลยนะ
ใช่น้องฟิวเดินไปเห็นพอดี
เห็นหรือเปล่าไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ ยซองน่ารักซองน่ารัก
เฮ้ยแพ็กเกจน่ารักมาก
ว้าวนี่อย่างนี้เลย
ในนี้มีการ์ดไหมทุกคนว่า
อันนี้เหมือนหน้ากล่องเลยนะ
อ่าฮะ
อืม
เฮ้ยมีมีการ์ดเหรอ
ใช่เหรอฮะ
อ๋อไม่มี
อ่านะสีชมพูอ่อน
โอ้ย
ฟ้าไปแม่
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยฟ้าเอ๊ะสีอะไร
สี สีม่วง
สีม่วง
เขาเป็นอะไรก่อนเนี่ย
น้องคือตัวตัวนี้
นี่ไงเออเขาคือใครอ่ะ
ตัวนี้ ไม่มีชื่อค่ะเป็นชื่อภาษาจีนอ่านไม่ออก
เออแต่มันน่ารักนะเหมือนแบบ
ดูหน้าดูหน้าต้องดูหน้า
คล้ายๆเค้กอะพ่อเนี่ย
อ่าฮะ
ถ้าถ้าแม่แม่วางอีกอันนะเนี่ยฝั่งเนี้ยเหมือนเค้กเหมือนขนมอะ
อืมใช่ใช่
ใช่ไหมอ่าแต่เนี้ยเป็นหน้าเขาอย่างงี้
เฮ้ยอันนี้มีประโยชน์นะ
ขอดูหน้าหน่อยได้ไหมคะ
เออ
เออเป็นแปรงสีฟันนะครับ
เป็นตัวอะไรอุงอุงหมาเพนกวิน
อืม อุ้ยแต่มันน่ารักอะอุ้ย
แต่ว่าอันเนี้ยมันเอาหัวออกได้นะไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในอันเนี้ยมันคืออะไร
เหมือนยางลบเลย
ใช่ไหมพูดเหมือนไม่ฟิล์มเลยแต่น้องฟิลว่ามันมัน ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอาจจะแบบถอดเปลี่ยนหัวได้ mix and match ได้อะไรอย่างนั้น
อ๋อ อืม
แล้วตัวแปรงเขาเป็นไงแม่นุ่มไหม
เฮ้ยแปรงนุ่มมากพ่อนี่
หนึ่งร้อยบาททำถึง
เออนุ่มนุ่มนุ่ม
อืม ถือว่าน่ารักนะอันนี้เนาะ
เหมาะเลยอ่ะแบบแปรงของเด็กอ่ะ
ครับ
หนูก็เด็กนี่
คือ ใช้ได้เลยเดี๋ยวนุ่มนุ่มนุ่มไม่แข็งพ่อ
อันนี้ซื้อมามีประโยชน์แหละเออถือว่าเป็นกล่องสุ่มด้วยนะครับแล้วก็เป็นแปรง่สีฟันได้ด้วยนะ
อืม ใช
ต่อมานะคะของน้องฟิวเป็น Sanrio Character คือน้องฟิวอะแอบอยากได้คิตตี้ในคิตตี้น่ารักมากแต่น้องฟิวได้คุโรมิไปแล้ว นี่จะเป็นตรงนี้
เป็นเครื่องรางเหรอ
เป็นเหมือนแบบมันจะเป็นเหมือนเป็นเชือกเชือกอะไรเงี้ยเหมือนที่น้องฟิวเคยชอบเมื่อก่อนที่มันเป็นคิตตี้แล้วมีเชือกร้อยอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ตอนนี้จะเป็นแบบหัวใหญ่ๆหน่อย
คล้ายๆโมบายปะ
ใช่คล้ายๆโมบายแล้วก็มีแบบห้อยตุ้งติ้งเหมือนเครื่องรางข้างล่าง
อืมอืมอืม
มาแกะกันคือเนี้ยน้องฟิวรู้สึกว่าเหมือนมันจะเห็นเลย
ไม่เห็น
โหเสียงกุ้งกิ้งมาเลยแม่
นี่มันจะอยู่ในนี้น้องฟิวจะไม่จับนะจะไม่จับเดี๋ยวรู้
รู้ขนาดนั้น
ใช่มันจะมีแบบเอ้ย
คิตตี้
อันนี้อันนี้คือโดนเชือกมาจะแกะแล้วนะเอ้ยหรือว่าเราจะคำก่อนดีไม่คำไม่คำไม่คำเอาลงไปก่อน ไปนะ
อ่ะอ่ะรู้ให้คิตตี้อ่ะ สีเหลือง
ปอมปอมปุลิน
โอ้โห มันทางของฟิลอะแม่ปอมปอมเนี่ย
อีกแล้ว
ได้ปอบปอมหลายตัวมากเลยนะ
เพราะว่าฟิลต้องมาหลงรักปอมปอมมันแหละน้องน่ารัก
สงสัยเขาอยากให้เราหลงรักในสักวัน
เออแต่มันน่ารักนะเสียงเพราะมากเลยนะ
นี่ อะไร
เฮ้ยเสียงเพราะจริงๆนะกุ้งกิ้งเลย เฮ้ยเสียงเพราะนะแม่
เออต้องไม่เอาให้แม่ห้อยโทรศัพท์ได้นะเอ่อ
อืมใช
แต่ห้อยใช่ไหมตอนนั้นที่น้องฟิวห้อยคูโรมิมันอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันแบบ
เออเสียงมันไม่
น่ารักดี
เสียงมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ได้ดังมากอืม
ใช่น่ารักดีน่ารักดี
มาเดี๋ยวลองเอาออกมาก่อนนี่จะเป็นอย่างนี้ตาดา
มันดังเบา
จะเป็นอย่างนี้
เพราะดีนะเสียงเขาจะแบบอ่อนๆเบาๆนะน่ารักดีนะแม่
ๆใช่
ใช่เป็นปอมปอมปริน
นี
ห้อยกระเป๋าก็ได้
่ ใช่ครับน่ารักน่ารัก
เนี่ยห้อย ห้อยอะไรเงี้ยเสียบไว้ข้างๆโทรศัพท์
เป็นพวงกุญแจรถก็ได้นะแม่น่ารักดีนะ
เออใช่
อันนี้แม่บอกขอเลย
นี่แต่ว่าอันนี้น่ารักอยู่นะทุกคนน่า
<laughs>
เอ้ยมันน่ารักอันเนี้ยมันมีป้ายเห็นปะ
รักอยู่ สงสัยปอมปอมปุรินจะแอบชอบหนูมาบ่อยซะเหลือเกิน
เนี่ย
อืม
เว้ยแต่
<laughs>
ใช่
เสียวอีกกล่องมากเลยเนี่ยทำไมนี่ไม่เอาเลย โอ้ยอันนี้เป็นอันที่สองนะคะทุกคนได้เป็นปอมปอมปุริน ต่อมาทีเด็ดเป็น
แม่จะเอาสีชมพูตัวนี้เลย
เป็น Baby Tree นะคะทุกคนกระจกคืออันเนี้ยพยายามจับให้ข้างๆมันปูดๆเพราะถ้าปูดๆใช่ไหมมันจะมีหูไง
อันนี้คือคอใหม่ล่าสุดละ
อืม
ใช่
เนี่ยมันสวยทุกตัวเลยพ่อดูดิ
มีสีอะไรมั่งอ่ะฟ้าขาว เขียวแล้วก็ secret สองแล้วฝั่งโน้นอ่ะแม่
อ่ะ นี่ฝั่งนี้อีกห้าสี
โอ้โห
มันสวยทุกสี
เอาแล้ว
ไหนดูหน่อยขอเคาะหน่อยจริงๆน้องฟิวว่าตัวนี้ก็น่ารักนะเหมือนสิงโต
อือหือ มันมันได้ตัวไหนก็ได้อะเอาจริงๆนะ
ใช่ เออมันสวยหมดนะพูดถึงอะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวแก่มาปุ๊บให้คำดูแล้วทายเออ
แล้วมัน แล้วมันมีหูหมดนะพ่อ
อ้าวเหรอ
เนี่ยแต่หนูอ่ะ
เออมันมีหูหมดเลยเห็นไหมเนี่ยเออ
อยากได้หูแบะข้าง
เห็นไหม
พยายามจับให้มันปูดๆข้างออกมา
อันนี้ก็มีหูเห็นไหมเออส่วนวันเนี้ยมันก็มีหูคล้ายๆตัวสีเขียวเออคำยากล่ะ
อืม อ่ะโอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับน้องฟิวอยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวที่มันหูหูยาวแค่นั้นเลย
ลงข้างล่างแล้วแม่อ่ะ
ใช่
อันไหนก็ได้
อ่างั้นเดี๋ยวมาทายกันนะครับ
เพราะว่าหนูอะอยากได้ตัวที่มันแบบหูตกลงมาเพราะพยายามจับแล้วให้มันแบบปูดๆข้างๆหูมันจะได้แบะลงมามันจะได้
อือฮึ อ่าเดี๋ยวมาดูกันเฮ้
ขยะขยาย โอ๊ย อ่ะปิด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 
ย ขอดูแพ็กเกจหน่อยเป็นไง
เฮ้ยหนูว่าเนี้ยหูคำลงแน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะนี่เลยนะไหนลองจับดูคิดว่าเป็นตัวไหนเอากล่องมาดูอ่ะฟิว
หูแบะลงใช่ไหมคะ
หูลงล่างไหมแม่
แม
ไม่แน่ใจอ่ะเพราะนี่มันกระจกมันอยู่ตรงนี้
่ โอ้ย
อ่าฮะแล้วที่จับอ่ะ
จับอยู่นี่
อ่าแล้วทีนี้หูอยู่ไหน
โอ้อยู่ไหนไม่เห็นหู
อุ้ยไม่เห็นสี
หูมันอยู่บนนะลูก
จริง
แม่ขอจับหน่อยค่ะ
<laughs> หูอยู่บ
<laughs> เอาหู
น
นั่น
อยู่บนมีตัวไหนมั่ง
หูอยู่บนทุกคน โอ้ยหูอยู่
โอ้ย
<laughs> ร้องโอยละ
บน เสียใจจัง
อีตัวสีขาวนี่เปล่าอ่ะ
ใช่หนูว่าตัวนี้
อ่ะตัวขาวนี่
เมื่อกี้หนูแอบเห็นสีเหลือบๆ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่อันนี้นี่นี่บนนี่เห็นนี่
อ่ามีสี่ตัว
แม่ ใครจะไม่รู้อาจจะเป็น
เออ
secret
เออ
เออ
อ่ะ
ขอจับไปนึงค่ะขอจับไปนึงเฮ้ยหนู
มา
จริง
ว่าความเป็น secret ก็น่าจะเป็นไปได้อยู่นะแม่
อ่า secret ก็คือตัวนี้
ใช่
หูตั้งเหรอ
อ่ามา
แต่หนูว่ามันเหมือนมีโบโบอะไรตรงนี้สักอย่าง
เอาแล้ว ฟิลเป็น secret เหรอ
หนูว่าน่าจะ secret ไม่ก็ตัวสีขาว
อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกัน
ให้สองตัว หนึ่งสองสาม
ออก
เงียบ
<laughs> ตัวนี้
ตัวไหน
สีม่วง
ตัวสีม่ว
อุ้ยแต่กลิ่นหอมเนาะ
ง
อืม
อุ้ยแต่น่ารักนะแม่
อุ้ยแม่มาโทนสีม่วงเนาะ แม่เปิดมาสีม่วงหนูเปิดมาสี
เออ
โอ้
เหลืองแล้วกล่องต่อไปนี่ยังไง
เหลือง
นี่นะคะทุกคนจะได้เป็นตัวสีม่วงอันนี้ตาอะไรคะแม่หนูขอดูหน่อยอ่ะเป็นตาน้ำเป็นแบบตาร้องไห้ใช่ไหนน้องฟิวขอดูหน้านะคะมองไม่เห็นเลย
อ่ะ
อันนี้ตัวนี้นะคะเขาจะมีเป็นแบบหน้ากระต่ายข้างบนมีโบ แล้วก็ตรงหน้าผากเราอะเราได้สีม่วงถือว่าคุมธีมอยู่นะ
อืม
นี่แล้วก็แก้มเป็นดอกไม้นะคะทุกคนไหนส่องกระจก
อ๋อเราไม่ได้ตากิ้งอ่ะ
ใช่เสียดายไม่ได้ตากิ้งไหนขอดูนะคะ
อุ้ยแต่มันเป็นกระจกไงมันน่ารักมากเลย
ใช่มันใช้ได้ด้วยนะวันนี้ของที่เราเลือกมามีประโยชน์ซะส่วนใหญ่
อ่าฮะไหนขอดูหน่อยการ์ดเขานี่ไงนะครับ
อ่ะ นี่
เป็นพวงกุญแจได้ด้วย
ไหนลองส่องหน้าเลยลูก มันใช้ได้จริงไหม
ใช้ได้จริงแต่ว่าอันนี้มันมีฟิล์มอยู่เราต้องลอกออกก่อน
ขอดูหน่อยฮะอ๋อ
อ๋อ
มันก็เลยยังไม่ชัดไงเราต้องลอกฟิล์มออกก่อนถึงมันจะชัด
นี่ไง เอ้ยอันนี้ก็คือมีประโยชน์อีกนะ
อ๋อเราห้อยกระเป๋าเวลาเราอยากส่องอ่าแต่งหน้า
อืม เอ้ยแต่ว่ากลิ่นอันนี้เขามีกลิ่นอยู่นะนิดนึงกลิ่นคล้ายๆเวอร์ผลไม้อ่ะ
อืม
อืมถือว่าน่ารักแล้วอันเนี้ยคือมันถือแบบแล้วมันดูฟุ้งฟิ้งอ่ะทุกคนเพราะมันแบบเป็นขนปุยๆอย่างเงี้ย
น่ารักดี
ใช่
อืม
แล้วคือราคาก็ถือว่ามันแบบจะเรียกว่าไงมันคุ้มค่านะแล้วก็ตรงนี้นะคะทุกคนจะมีที่ให้ห้อยด้วยห้อยแบบห้อย
อืม
อืม
นู่นห้อยนี่ห้อยพวงกุญแจ
ค่ะ
อุ้ย นี่น่ารัก น้องกระตุยโอ้โหแล้วไหนบอกว่ากระต่ายหูตกเนี่ยหรือว่ามันจะไม่อยู่ในจุ่มนี้อาจจะไปอยู่จุ่มหน้านะคะทุกคนใครจะไปรู้นี่แต่ถือว่าน่ารัก
<laughs> โอ้ย
นี่เลยค่ะอ่ะให้แม่เลยนี่แต่ว่าอันเนี้ยแม่เปิดมาจุ่มแรกได้สีม่วงอันนี้ก็ได้สีม่วง
อืม ใช่ม่วงอมชมพูเลยเนี่ย
ถือว่าคุมธีมต่อมา เดี๋ยวมาดูกันจะเป็นยังไงอ่า
<laughs> จะสีเหลืองไหมเหรอ
ใช่จะสีเหลืองไหมคือกล่องมามันเหลืองแต่น้องฟิวไม่อยากได้ตัวเหลืองเท่าไหร่
อ่า
อันนี้นะคะทุกคนจะเป็น Sanrio Characters นะคะจะเป็น Elf Bunny Baby คือกล่องเนี้ยเพื่อนหนูก็อยากได้กันนะคือมันเป็นคอออกใหม่ด้วย
อืม
ใช่แล้วมันแบบอันนี้น่าจะเป็นคอที่น่ารักที่สุดตั้งแต่ออกมาสามมือแล้วจะมีเป็นคิตตี้นะคะทุกคน Hello Kitty มีปัมปัมปุลินโปเชโกะนะคะคุโรมิมาเมโลดี้แล้วก็ชินนามอน
ค่ะ
คือน้องฟิวอะจับมาเนี้ยมันปูดข้างๆอีกแล้วก็อาจจะได้เป็น สีตัวนี้ แต่จริงๆน้องฟิวอยากได้สองตัวนี้ทุกคนอยากได้โปเชโกะกับคิตตี้
คิตตี้
มา คิตตี้ต้องออกจังหวะนี้ จึ๊บ
อย่างลุ้นเลยอะครับลุ้นว่าเป็นสีเหลืองใช่ไหม
โอ้ย ไม่เอาสีเหลือง
แต่กล่องมันสีเหลืองนะ
อุ้ย
อะไร
มันหนูเห็นก๊าซสีเหลืองๆไม่ใช่เหลือง เมื่อกี้หนูเห็นก๊าซนิดนึง อาจจะไม่ใช่
อ่า
อ่าแพ็กเกจนะคะจะเป็น pop toy นะคะทุกคนไม่มีอะไร
อันนี้แม่
ลองจับดูก่อนค่ะ
ขอจับนะ
มีหูข้างๆมีหูข้างๆตามที่เราคาดคะเนไว้
เฮ้ยจริง ไหนหัวข้างมีตัวไหนมั่ง
หูข้างๆจะมีปอมปอม โปเชโกะไมเมแล้วก็ชินนามอนหนูอยากได้โปเชโกะสีเขียว
เฮ้ย ปอมปอมไป
โอ้ยไม่เอา
แม่คิดว่าตัวไหน
เดี๋ยวดิ
หนูว่าโปเชโกะ
หูข้างนะ
ใช่
หนูขอจับเลยค่ะ อันนี้มันจะมีหูบน แล้วเนี้ยหูข้าง หูข้างอยู่ตรงนี้ จับ
เอาแล
หูข้างแบบนี้
้วเอาแล้ว
เอาไม่เอาสีชมพูตัวเนี้ยอ่ะ
อ่ะ นี่ไงหูข้างสองตัว
อ้าวมัน อ๋อมันมันจะมีหูข้างก็คือแบบนี้
ใช่กับหูตั้งล้วนเลย
อ่า
แล้วก็ไม่มีหูด้านข้างอ๋อ
ใช่ นี่แหละเป็นทริค
แล้วข้างหลังเอาหูตั้ง
อันนี้หูตั้ง
<laughs>
มา หนูว่าโปเชโกะ หนูเคาะเลย
แม่ว่าสีชมพูอ่ะ
หลุนเหลืองไปคุมโทน
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหลืองอะ
<laughs>
มา
เฮ้ย
หนึ่ง สอง
ว้าว โอ้โห
ขนลุก โอ้โห โอ้โห
โอ้โหขอดูเลยกันน้องฟิว
ขนลุก
เหลือง จริงๆกล่องนี้ต้องเป็นของพี่ฟิล์มป่ะ
ไปจากฉันได้แล้ว
ปรากฏว่าพี่ฟิวได้คิตตี้
เออ
จริงๆแล้วเราสลับกล่องค่ะทุกคน
ใช่
แล้วเมื่อกี้หนูมองอะไรให้มันเป็นสีเขียวอะหรือว่าตาหนูเบลอ
เอามา
การ์ดเขาเหรอ
การ์ดสีเขียว
อ๋อตรงตูดมันสีเขียว
โอ้โหอ่ะดูหน่อยเอ้ยแต่น้องก็น่ารักน่ารักมากนะครับ
โอ้ ย
มือสั่น
นี่
ทุกคนขนลุกเลยอะ
เลย
โอ้โห
<laughs> อ่ะขอดูการ์ดหน่อย
เดี๋ยว แล้วมัน
ก็ถึงบอกไงมันคุมโทนแม่วันนี้
เออ ใช่
เสียใจอะ
<laughs>
คนไม่ไหวแล้ว ถ้าพี่ฟิล์มได้คิตตี้นี่หนูร้องไห้ ดู
อ่ะ
อ่า
นี่การ์ดเขาใช่ไหมคะ
เอ้ยแต่หูเขาคนละสีสวย
ใช่แต่ว่าการ์ดอะสวยมาก แต่ว่าตัวข้างหน้าไม่ต้องสนใจนะ
อืม
<laughs> ดูดูการ์ดดีกว่าเนี่ยการ์ดจะเป็นไข่อย่างงี้ปิดเปิดได้
อืม
ไข่อีเตอร์เปล่า
ใช่ค่ะเป็นไข่
น่ารักดีนะ
อืมเดี๋ยวหนูหนูไม่เอาก็ไม่เอาได้เนี่ย
อ่านี่เลย
ทุกคนรู้ไหมเวอร์แรกอะหนูก็ได้ปอมปอม
เออ
เวอร์สามก็ได้ปอมปอม
<laughs> เวอร์สองก็ต้องปลอมๆอีกแล้ว <laughs> อ๋
ยังเวอร์สองได้คุโรมิ
อื
อเฮ้ยแต่เขาน่ารัก
ม
detail เขาดีแม่
ใช่นี่
นี่เราได้มาเป็นเซตเลยเห็นไหม
เนี่ยดูดูอ่ะมาแม่ชูของแม่แล้วดูของหนู
เออพ่อเห็นเลยเมื่อกี้หนูแกะมาสีเหลือง <laughs> พ่อขำเลย นี่เลยนะคุมโทนของแม่ก็คือจะมาโทนม่วง
ชมพูม่วง
อ่าของน้องฟิวก็เหลืองเลยปอมๆเลยนะครับ
รู้ว่าหนูเกิดวันจันทร์แต่ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้
<laughs> ไหนขอดู detail เขาหน่อยเป็นไง
ข้างหลังมีโบด้วยนะ
เฮ้ยน่ารักอยู่นะฟิว
นี่แล้วก็มี detail เล็กๆด้วยตรงป้ายชื่อเขาจะเป็นตัว P
อือหือ
อืม
ตัวอื่นก็น่าจะเป็นแบบชื่อย่อข้างหน้าตามแบบแต่ละตัว
ใช่ไหม
ฟิลบอกหนูต้องมีจุ่มใหม่สองตัวเนี่ย
จริง หนูว่าตัวตัวเนี้ยยังไม่เท่าไหร่แต่ตัวเนี้ยขอเถอะ
<laughs>
<laughs> ขออีกสักจุ่มไม่ไหวละ นี่แต่ว่าเอ้ยก็น่ารักอยู่นะถ้าปิดหน้าตรงนี้ เออ <laughs> คือหนูอะแบบก็ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ชอบแต่ก็ไม่อยากได้
<laughs> โอ
เอ้ยแต่ว่าน้องอะน่ารักนะ
้
ดู detail ตรงหัวมันดูตรงหูมันจะมีแบบลายงุงงิงงุงงิงอะเห็นไหม
ใช่มีสองลาย
ดมกันมีกลิ่นไหมไม่มีนะคะทุกคนกลิ่นเหมือนสกุชชี่อะเนี่ยจะประมาณนี้แล้วก็ข้างหลังเขาจะเป็นเหมือนกระต่ายจริงๆเลยดูหางดูหางสิ
อืม
เนี่ยอะไรอย่างนี้เราถือว่าน่ารักอยู่ ใช่ไหมน่ารักเนาะ
ใช่
เออแต่ว่าคอนี้มันเป็นคอใหม่นะคะทุกคนเป็นเวอร์สามเป็นน้องกระต่ายเวอร์สองเรามีแล้วเป็นแบบเป็น feel แบบปาร์ตี้น้ำชาได้คุณเรามีเวอร์แรกก็จะมีเป็นคิตตี้มี
อืม
My Melody แล้วก็มีเป็นปอมปอมปุลินนะคะทุกคนถือว่าเราเก็บครบสามข้อแล้ นั่นแหละประมาณนี้นะคะสำหรับการมาจุ่มของเรานะคะ ทุกคนของแม่ก็ได้เป็นแปรงสีฟันเอมม่าสีม่วงนะคะ แล้วก็ได้เป็น Baby Three กระจกสีม่วงนะคะ ส่วนของน้องฟิวก็ได้เป็นน้องพวงกุญแจนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวกระต่ายนี้เป็นป๊อปป๊อปบูลินโอเค
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย